สวัสดีครับทุกคนครับ ผมอยากมา ให้ข้อมูลนะ กับสิ่งที่ผมรู้แล้วก็ได้ สัมผัสเอง เกี่ยวกับเรื่องอัตราวัคซีน นะครับที่กำลังจะเข้ามาในเมืองไทย ภายในอีก 3-4 เดือนนี้ ต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ในโซเชียลมีเดียนะไฟก็รุกกันบอกว่า ทำไมรัฐบาลไทยถึงไปสั่งSINOVACอีก12ล้านโดส ถามนู่นถามนี่กัน มีใต้โต๊ะไหม กลุ่มนู้นกลุ่มนี้เข้ามาบีบดันไหม เอาไว้ชัดเจนเลยนะครับไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้เอียงไม่ได้อะไรเลย เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจนะว่าทำไมรัฐบาลนี้ถึงสั่งSINOVACเข้ามาอีก12ล้านโดส เพราะสั่งได้เพราะมันมี It's available อ้าว ทำไมไม่สั่งไฟเซอร์ เมอร์โดนาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันยานู้นยานี้เลย เพราะเขาไม่มี supply ให้ครับ เอาให้ชัดเจนกันสักที ด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ ในสิ่งที่อดีต นะครับแต่ส่วนมากมันจะเป็นเพราะรัฐบาลไทยไม่ได้จองเพื่อจะซื้อยาพวกนี้ก่อนนะ คำถามก็แล้วทำไมไม่จองมาก่อนล่ะก็ด้วย2เหตุผลไง 1พวกหมอหัวขาวทั้งหลายที่เป็นที่ปรึกษาสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เดาไม่ออกแปลกมากนะ เก่งกันทุกคนหมอหัวขาวพวกนี้เก่งกันทุกคน แต่เดาไม่ออกว่า โควิดมันจะกลายพันธุ์ และจะรุนแรงขึ้น ก็ได้ติดกับนโยบาย ที่ไม่จำเป็นต้องไปจองหรือไปสั่ง ยาเพิ่มในช่วงที่ตอนนั้นยังมีให้จองอยู่ บวกกับกฎหมายของข้าราชการไทย ระบบประเทศชาติเราที่ท่านนายกต้องเปลี่ยนแปลงอย่างสูง ก็คือระบบ การคลัง การที่จะเอาเงินไปจอง แล้วทำให้คนจองเนี่ยเผื่อด้วยเหตุผลอะไรไม่ได้ ยาขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มีปัญหา งั้นเราให้ชัดเจนนะครับไม่ต้องคิดมากเลย ทำไมเราถึงต้องไปสั่งSINOVACมา12ล้านโดส เพราะยาอื่นสั่งไม่ได้ผมรู้ได้ยังไงอ่ะ ผมก็ไม่อยากพูด มาตั้งนานแล้วนะแต่ จะได้รู้สักทีว่า ทำไมผมถึงรู้เรื่องนี้ดี เพราะ2เดือนที่แล้วเนี่ยบริษัทซูลิก ตัวแทนของเมอร์โดนาเพื่อจะนำยาเข้ามาเมืองไทยเนี่ย เขาได้โทรมาขอความช่วยเหลือผมเพราะอะไรเพราะผมรู้จัก กับหัวหน้าใหญ่ของเขาที่อยู่สิงคโปร์เป็นคนนิสัยดีมาก เคยอยู่ประเทศไทยมา16ปี ถูกย้ายไปอยู่สิงคโปร์เสียใจทุกวันแล้วเขาอยากช่วยประเทศชาติจริงๆเขารักเมืองไทยมาก ผมก็ถามคำถามง่ายๆอ่ะบอกว่า ตอนนี้เมื่อรัฐบาลให้เอกชนเนี่ย สั่งโมเดอร์นาได้แล้วเนี่ย แล้วเราก็รู้จักกัน แล้วผมก็มีคนที่เขาอยากสั่งเข้ามาเยอะมาก เป็นไปได้ไหม คำตอบของเขาง่ายมากเลย ไม่มี ผมบอกอ้าวผมมีตังค์อ่ะผมไปหาตังค์มาให้ได้อ่ะผม ให้ตังค์สดเลยคนไทยยินดีจอง ไม่มี อ่ะถามว่าแล้วมีเมื่อไหร่ล่ะ เขาบอกถ้าจองวันนี้ นะครับหลังจากที่มีล็อตของโมเดอร์นาที่จะเข้าเมืองไทยเดือนกันยานี้แล้วนะเรา5 ล้านโดสนะ ถ้าอยากจองเนี่ยต้องรอมิถุนาปีหน้าครับ มิถุนาปีหน้า แต่ที่สำคัญคืออะไร ถ้าคนที่ผมบอกว่ามีอยากจองจริงไม่ตัดสินใจจองซะวันนี้นะ มิถุนาก็จะไม่ได้นะ ผมก็ได้ถามไปว่าเอา แล้วถ้าเกิดภายในมิถุนา โควิดมันจางไปแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงเขาบอกเลยนะไม่ต้องห่วงคุณทอม มิสเตอร์ทอม บริษัทยาวัคซีนทั่วโลกเนี่ย เขาบอกไม่มีทางเลย ที่โควิดจะจางจากเราไปหรือปัญหาจะไม่มีไปอีก5 ปี นี่ไม่ได้มาจากผมนะนี่มาจาก ตัวแทนของบริษัท กับบริษัทที่เขาทำวัคซีน แล้วเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยเพราะมันไม่รู้มันจะกลายพันธุ์ไปยังไงอีก งั้นก็ต้องรีบจองเข้ามา แต่นี้ผมขอแฉเลยนะครับ ใครจะฟ้องผมก็ฟ้องผมเพราะผมอยากให้คนไทยรู้ข้อมูลที่แท้จริง เชื่อไหม ว่าระบบข้าราชการไทยมันห่วยแตกแค่ไหน ซูริกกับมาโดน่ากับ เอกชนเนี่ยเขายินดีที่จะมี ทำสัญญากันเพื่อจะนำมาโดน่ามาให้คนไทย เดือนหน้า แต่มีปัญหาทันทีเลย ก็คืออะไร มีองค์กรตรวจสอบบัญชีแผ่นดิน องค์กรตรวจสอบบัญชีแผ่นดิน อยู่ดีๆเข้าไปยุ่งกับเดียวนี้ แล้วบอกว่าทางองค์การเภสัชต้องเปิด สัญญาระหว่างเมอร์โดนาซูลิกกับองค์การเภสัชให้เขาดู ทางบริษัทฝรั่งถามว่า องค์การตรวจบัญชีของแผ่นดินผมจำชื่อไม่ได้นะสออะไรสักอย่างเนี่ย ทำไมต้องมาดู เอกสารสำหรับเอกชนกับเอกชนด้วยไม่ make sense เลย แต่ที่รัฐบาลสั่งเข้ามา SINOVAC แอสตราเซเนกา ไม่เคยไปอยากเปิดเผยหรือแฉเลย ที่ผมเข้าใจมานะ เพราะว่า องค์การตรวจสอบบัญชีของแผ่นดินเนี่ยใครรู้ชื่อนี้ช่วยบอกผมหน่อยผมจำตัวย่อไม่ได้นะ เข้าไปบอกว่าจะ ขออนุญาตเปิดเผยสัญญาระหว่าง องค์การเภสัชซูลิกแล้วก็เมอร์โดนาเนี่ย ทำให้บริษัทวัคซีนเนี่ยเขาเกือบพิจารณานะ งั้นฉันยกเลิกสัญญาเลย เพราะเขาบอกเลยว่าเขาไม่เคยสตง.ถูกต้องสตง.ว่าเขาไม่เคยมีรัฐบาลไหนเลย ขอเปิดสัญญาระหว่างเอกชนกับเอกชนและนี่เป็นความลับระหว่าง คู่ค้ากับคู่ขายแต่สตง.เราเนี่ยไม่รู้ทำไมซน จะเข้าไปยุ่งกับเดียวนี้ เขาก็เลยโทรมาหาผม เพราะเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ สุดท้ายแล้วผมโทรไปหาหลายคนมากนะ แต่นี่ผมจะพูดวีระบุรุษให้เลยนะ ที่ทำให้เมอร์โดนาเข้ามาเมืองไทยแล้วไม่ขัดติดผมขอแฉเลยครับ ว่าใครทำให้ เดียวเมอร์โดนาซูลิก กับองค์การเภสัชกับโรงพยาบาลเอกชนไม่ล้ม ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ขอชมท่านครับ อะไรดีผมก็ชมอะไรไม่ดีผมก็ว่าแต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ พอผมไม่รู้จะโทรไปหาใครแล้วหมดปัญญาแล้วผมก็เลยลองโทรไปหาท่านสมศักดิ์เพราะตอนแรกคิดว่านี่มันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย พอโทรไปหาท่านสมศักดิ์ปุ๊บท่านสมศักดิ์ก็ว่าทอม พี่รู้เรื่องนี้แล้ว เราได้คุยกันแล้ว เข้าใจ ทอมช่วยกลับไปอธิบายให้ทาง บริษัทยาเขาฟังว่าสตง.เนี่ย นะเขามีสิทธิ์ขอมาดูแต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาขอมาดูนะ แต่ฐานะพี่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม นะพี่แกรันตีได้ทอมไปบอกทาง ซูลิกกับเบอร์โดนาเลย ว่าเราไม่เปิดเผยเด็ดขาดนะทอมใช้คำให้ถูกนะ เปิดดูกับเปิดเผยคนละคำกันนะ ก็ไปช่วยอธิบายให้เขาฟังก็แล้วกัน ผมก็เลยอธิบายให้เขาฟัง ที่สิงคโปร์กับที่เมืองไทย เขาก็เลยสบายใจขึ้น แล้วบอกว่าใช้คำของท่านสมศักดิ์เลยเขามีสิทธิ์เปิดดู แต่เขาจะไม่เปิดเผยก็ขอให้มันยุติตรงนี้ก็แล้วกัน ก็เลยทำให้ที่ผมเข้าใจในวินาทีนี้นะ เดียว5 ล้านโดสเนี่ย ที่จะสั่งมาเพื่อให้โรงพยาบาลเอกชนได้จัดจำหน่ายให้กับประชาชนเนี่ยไม่ล้ม ผมไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับผมเพียงเล่าให้ฟังว่า ผมมีเพื่อนที่เขาโทรมาขอความปรึกษาความช่วยเหลือ ผมไม่รู้จะหาใคร ผมก็เลยโทรไปหาท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์ แล้วเพราะท่านสมศักดิ์เนี่ยให้ความแนะนำที่ดี ให้ผมกลับไปอธิบายให้ซูลิกฟัง ว่านี่คือการการันตีของท่านในฐานะเป็นรัฐมนตรี ว่าเปิดดูเนี่ยแต่จะไม่เปิดเผยเนี่ยทำให้เขาสบายใจขึ้น งั้นถ้าเกิดมาโดน่ามาจริงนะโดยที่ไม่มีอะไรพลิกล็อกขึดขัดแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณท่านสมศักดิ์เพราะถ้าผมไม่ได้โทรไปหาท่านท่านไม่รับโทรศัพท์ผมท่านไม่ให้เวลาคุยกับผมแล้วไม่ให้ความแนะนำที่ดีผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรกลับไปคุย กับทางซูลิกเขาแล้วก็ขอขอบคุณบริษัทซูลิก ที่เป็นตัวกลาง ในการที่นำเมอร์โดนา มาจัดจำหน่ายกับองค์การเภสัชแต่แน่นอนครับต้องขอบคุณเมอร์โดนาที่ใจเย็น และพยายามเข้าใจ นะครับว่านี่คือกฎของประเทศไทย แต่ก็กลับมาอะตกลงสถานการณ์ของวัคซีนเป็นยังไง เราต้องสั่งSINOVACเข้ามาครับช่วยไม่ได้เพราะอย่างที่บอกนะโมเดอร์นาเขาไม่มีแล้วไฟเซอร์ไม่มีแล้ว เพราะประเทศอื่นเขาจองหมดแล้วยาที่จะได้ตอนนี้มีโอกาสอย่างเดียวที่จะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาคือต้องเป็นยาที่บริจาคเข้ามา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเพื่อนผมเขาบอกมาว่าอเมริกาตอนนี้ มีนโยบายที่อาจจะทิ้งโมเดอร์นาเป็น30 20 ล้านโดสเลย แต่เขาพูดเลยนะครับว่ารัฐบาลไทยต้องกระตือรือร้น ที่จะไปคุยกับรัฐบาลอเมริกาให้มากกว่านี้เพื่อให้บริจาคมาเมืองไทย โดยที่เขาก็กระซิบมาแล้วบอกว่าประเทศที่ทำงานได้ดีเนี่ยในการเจรจากับ รัฐบาลอเมริกาเนี่ย คือเวียดนามล็อบบี้เก่ง น่าจะได้ยาบริจาคเยอะ คุณดอนครับตื่นได้แล้วครับรัฐมนตรีกระทรวง ต่างประเทศครับตื่นได้แล้วครับอย่าให้เวียดนามเขาได้มากกว่าเราครับเรามีคุณแทมมี่นะครับ กลับมาเรื่องSINOVACนิดหนึ่ง เดลต้าเนี่ยชัดเจนมากอันนี้ผมอยากทุกคนเข้าใจนะ ถึงฉีดไฟเซอร์ถึงฉีดโมเดอร์นาถึงฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติด วันนี้ที่อเมริกาเลขเพิ่มขึ้น 700% แต่เข้าใจนะครับ จะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือSINOVACนี่ก็เพิ่งมีรายงานจากสิงคโปร์ออกมานะ ว่าSINOVACป้องกันความ เจ็บสาหัส หรือการตาย มีประสิทธิภาพดี พอๆกับไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเลย สิ่งที่ไม่ดีที่สุดหรือคนที่กำลังตายที่สุดตอนนี้คือ คนที่ไม่มีวัคซีนในร่างกายเลย งั้นเพราะเหตุผลง่ายมาก ยาอื่นไม่มี รัฐบาลไทยต้องไปสั่งSINOVACเข้ามา อย่าเพิ่งไปด่าเขาอย่าเพิ่งไปว่าเขาอย่าเพิ่งไปเครียด ถ้ามีมาจริงฉีดก่อน และอีก3 เดือนมีอะไรดีกว่าไปฉีดต่อ คนถามหลายคนว่าฉีดยา mix กันได้ไหมฉีดเข็ม3เข็ม4ได้ไหม คุณกำลังฟังคนที่ฉีดมา4เข็มแล้วนะ SINOVAC 2ไฟเซอร์2เดือนหน้าผมจะกลับไปอเมริกาผมต้องไปทำธุรกิจที่นู่น ผมก็จะนะครับ ฉีดจอห์นสันจอห์นสันอีก คุณกฤษดาบอกว่า คุณดอนขี้คุณขี้มุ้ยคุณบอกคุณดอนรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศใช่ไหม ก็หรือว่าคุณกำลังหมายความว่าผมขี้คุยขี้โม้ใครก็ได้ ก็ฟังกันดีๆนะครับนี่คือ fact ทุกอย่างไม่มีน้ำจิ้มไม่มีน้ำยา fact ถ้ารัฐบาลไทยสั่งเข้ามาได้จริง12 ล้านโดสเพราะวันนี้มันมีให้เราฉีดเข้าร่างกายเราก็ขอให้เราได้ฉีดก็แล้วกัน นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ